วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูลและคณะ เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลเขาชะเมาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดระยอง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียง เป็นหนึ่งในสิบแห่งที่กระทรวงสาธารณสุขสร้างขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล ให้การสนับสนุนด้านต่างๆ โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ โรงพยาบาลแห่งนี้รับผิดชอบดูแลประชาชนในเขตพื้นที่กว่า สองหมื่นสามพัน คน มีหน่วยบริการปฐมภูมิ คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และสถานีอนามัยในเขตรับผิดชอบจำนวน หก แห่ง มีแพทย์ บุคลากร และเจ้าหน้าที่อื่นๆ รวม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน มีผู้ป่วยนอกเข้ารับบริการเฉลี่ย สองร้อยสามสิบเก้า คนต่อวัน โรคที่พบมาก ห้า อันดับแรกของผู้ป่วยนอก ได้แก่ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน เซลล์เนื้อเยื่ออักเสบ ไข้หวัด และอาหารไม่ย่อย มีผู้ป่วยในเฉลี่ย สิบหก คนต่อวัน อัตราการครองเตียงร้อยละ สี่สิบเก้า โรคที่พบมาก ห้า อันดับแรกของผู้ป่วยใน ได้แก่ ปอดติดเชื้อจากไวรัส คออักเสบเฉียบพลัน เซลล์เนื้อเยื่ออักเสบ ภาวะเลือดจาง และภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ทั้งนี้ในปีที่ผ่านมา มูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล ได้สนับสนุนงบประมาณ ปรับปรุงอาคารผู้ป่วยนอกและใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับสนับสนุนงบประมาณ จัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์ขนาดไม่น้อยกว่า ห้าร้อย เอ็ม เอ แบบแขวนเพดาน และเครื่องติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพ พารามิเตอร์ ระบบรวมศูนย์ ไม่น้อยกว่า สี่ เตียง